มีบริเวณทั้งหมด ก็สนุกครับมาทำข้าวเม่าครับมาทำข้าวเม่ามาทำขนมกล้วยข้าวเม่าครับเอาเขาก็ทำขนมมีมะพร้าวมีน้ำตาลมีถั่วอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับก็เสร็จก็ปั้นเป็นก้อนผมก็มีหน้าที่เอาขวดเบียร์ ขวดเหล้ากลมๆอะครับเมื่อก่อนเชิญเลยครับเดี๋ยวผมนำนะครับ
สวัสดีครับ
ที่ทุกท่านสักการะอยู่ก็จะเป็นหลวงพ่อโตนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของวิหารนะครับอุโบสถหลังเก่าครับเดี๋ยวไหว้เสร็จแล้วก็ รบกวนเชิญออกอยู่ข้างนอกนะครับใส่รองเท้าเดี๋ยวเราจะไปชมนกกันครับ
พอเวลา แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ลงน้ำก็จะลงเราก็ถึงจะเข้าไปได้ แต่ถ้าเวลาน้ำเจ้าพระยาขึ้น น้ำเราก็เข้าไม่ได้ขนาดนี้เลยน้ำ เริ่มได้เลย ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวนะครับผม พรรคก้าวไกลเนาะครับ พอดี เห็นทาง นก สัตว์คุ้มครองนะครับ แต่ก่อนที่เนี่ย3,000 ถึง 4,000 ตัว หรือยังไงที่มาที่ไปนะครับ ว่านกปากห่างเราเนี่ย หายตอนเนี้ยหายไปอยู่ แถวปากีสถานเนปาลอินเดียนะครับ